โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ผมภูมิเรื่องวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 อีกแล้วนะผมเป็น part ที่ 13 กันแล้วนะครับก็หลังจาก part ที่แล้วผมก็ได้สู้กับทีมโรงเรียนไกลมงเวอร์ชันโกนะครับผมภาคโกนั่นแหละนะครับโอเค ในวันนี้ผม สิ่งที่คนรอคอยกำลังจะมาแล้วนะครับก็คือโหมดเนื้อเรื่อง 3 ดาวนั่นเองนะผมนี่เลยนะอันนี้ 1 ดาว 2 ดาวแล้วก็ 3 ดาวนั่นเองนะครับผมก็ เราจะมาเริ่มกันแล้วนะครับเริ่มเข้าสู่ด่าน3ดาวกันแล้วนะหมดเลยเรื่องนะครับย้ำว่าหมดเลยเรื่องนะครับโอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปลุยกันเลย มาแล้วนะครับผมเป็นภาคโกล้วนๆเลยนะครับภาคโกกับโกโคโนโนสโตนนะครับนี่มีเส้นทางเวลาด้วย เฮ้ยมาแล้ว ตื่นเต้าตื่นเต้านะมาแล้ววิทีมแรกที่เราเจอก็เจอไอ้ไทโยเลยโอ้โห <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีให้เสียบกุญแจด้วยนะโหโคตรเยอะเลย วู้ ตัวละครเยอะมากนะครับเราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะผมสู้กับทีมของไทโยหรือว่าทีมอะไรนะ ทีมมันชื่อทีมอะไรโหเริ่มมา4ดาวเลยอ่ะดูดิบอกเลยว่าภาคโกคือแบบโหดมากๆนะครับเริ่มต้นก็4ดาวแล้วดูดิ มา เราจะสู้ได้หรือเปล่า ได้แหละผมเก่งนะครับทีมเดิมเลยเนี่ยทีมเดิมเลยจาก part ที่แล้วเลยนะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากวะไป ที่ผมเอาทีมเดิมมาเพราะว่าไอ้ part ที่แล้วคือมันยังไม่สุดอะใช้ท่าไม่ตายได้นิดเดียวเองนะครับ มา ลุยกันเลย โอเค ผู้พากย์คนเดิมครับผม <laughs> นักพากย์น่าจะมีสัก3คนเนาะไอ้คนอ้วนๆนี่ใส่แว่นอีกคนนึงอ่ะนั่นแหละน่าจะมีคนนึงเนาะมาเริ่มเกมมาผม ฟูโด <laughs> โดนสไลด์ก่อนเลยฟูโดโอเคโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโหดเกินเดี๋ยวพึ่ง คิโด แจ้งมาเฮ้ยแย่งไม่ได้เฮ้ยไทโยโห อยากได้ไทโยเข้าทีมอ่ะ โอเคไอพวกร่างอวตารนี่ผมจำชื่อไม่ได้สักตัว <laughs> ก็จำได้บางตัวแหละนะแต่ว่าคือมันเยอะแล้วชื่อมันก็ยาวด้วยมันก็โอ้โหจำยากมากเลยนะ อย่าพึ่ง โดนอีกแล้วโถ่เอ้ยเก็บบอลมาสวยส่งให้โอ้โห โอ้โห โอ้มังกรเหิน โอ้โห เบิร์นปิวเลยอ่ะ ฮึบโอ้ยสไลด์ไม่ได้โถ่เอ้ยโทบิตากะแย่งมาปับเรียบร้อย โอ้โหส่งไปด้วยอีกแล้ว เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหมันของจริงกว่าทีมนี้ของจริงเฮ้ยอย่าโอ้โหมันยิงแล้ว อะไรวะ ท่าสุดกระจอกลูกเตะโซนิก <laughs> <laughs> ท่ากระจอกจริง มา ฟีโดรับไว้ ต้องโชว์ให้เขาเห็นหัดเทวะ <laughs> ในตำนานเลยด้วยท่าเนี้ย เรียบร้อย ส่งไปข้างหน้า อาโฟดี้รับโอเค ถึงเวลาใช้แล้วฮึบมาสิ อย่านะเฮ้ยโถ่ย กูแพ้ว่าอะไรวะ ท่าอะไรอ่ะ อ๋อโอเคจำชื่อท่าไม่ได้ครับแต่ว่ามันมีอยู่นะในเรื่องอ่ะ ยังไงดีอ่ะฮึบนี่สไลด์ โอ้ยหลงกดเปิดไฟอ้าวถ้าเปิดไฟอย่างนี้ก็เอาเลยสิครับมา เลยเดี๋ยวก็เปิดไฟแล้วมาเร็วเพื่อนสวยยิงจอโกมา ปึ๊บ ท่าสุดแกร่งของเราคาออสเบรก โคตรแสบตาเลยท่านี้ ได้เปล่าเทพยักษ์กิกันเต้กิกันติกบอม เรียบร้อยร่างอวตารก็ไม่อยู่นะ ช่วงแรกมันโกเนี่ยมันกากไอโกคนเนี้ย ไม่เคยจะรับได้เลย มันก็รับได้แหละรับท่าไอ side window ได้ แต่มันก็ไม่ควรจะ คือมันควรจะรับได้อยู่แล้วไอ้ท่า side window อะท่านั้นอะเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้มันเปิดไฟมายังไงดีอะ มันโหดจังวะโอ้ยชิบหายแล้ว ยังไงดีเราแย่งมันไม่ได้เลยอะถ้าไม่ตายเราไม่มีเลยอะโอ้ โหมันยิงแล้ว เฮ้ยท่านี้ลืมชื่อท่าเลยวะ เอ็ด โอ้โหยังไงดี ท่ามันอยู่ไอ้ท่านี้มันอยู่ในตอนภาคโกนะแต่ว่ามันอยู่ในช่วงสุดท้ายเลยนะครับ หาแต่จิตวิญญาณ นี่โกเราเหนียวอยู่ ส่งขึ้นไป ส่งให้โอเคส่งให้คิโดได้ไหมโอ้มันส่งให้มันทำไมเราสวยโอ้โหโยนแย่งอีกอะไรวะโอ้บอลเล่ลอยฟ้าโอ้โห เดือดเหมือนกันนะเนี่ยทีมเนี้ย แต่โกไม่ได้เรื่องเลย โคตรเปลี่ยนโกนะให้มันถึกขึ้น เฮ้ยคิโด ยังไงดีวะเนี่ยเพื่อนกว่าจะมาปุ๊บสับขาหลอกสวยยิงเลย ต้องยิงแล้วจ่อหน้าโกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ช่วงนี้ วีด แพนกวินจักรพรรดิที่3นี่แพนกวินม่วง แพนกวินจักรพรรดิที่3เลข3นะแต่มีแพนกวิน5ตัวไม่เข้าใจเหมือนกัน กีกติกบอม เอื้อ แตก 2-0นะผม เฮ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วตรงไหม ยังไงดีวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สไลด์ไม้เตี้ย <laughs> นี่ให้คาเซมารุดีกว่ามา ต้องยิงแล้วคาเซมารุ part ที่แล้วไม่ได้ยิงเลย สั้นเกิน เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าโอ้โห โถ่เอ้ย หมาเอ้ยอะไรวะเนี่ยฟูบุคิยิงยิงยิงต้องยิงแล้วยิงเดียวๆนี่แหละมา มา มา มายิง วู้ ฮึบ วุบเลเจน เยอะ เข้าหรือเปล่าวะ ฟูบุคิเราโหดอยู่แล้วนะต้องเข้าแล้ว เจอกับร่างอวตาร เรียบร้อย 3-0 ครับผมแต่เดือดมากเลยนะ <laughs> ยิง 3-0 ก็จริงแต่ว่ามันเดือดมากเลยอะ โอเค มันพิวมากครับทีมมัน โอ้ยไอเตี้ยไอเตี้ยไอเตี้ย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 ใจเย็นเตี้ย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 พี่โอ้โห ท่าอะไรวะ อ๋อสามเหลี่ยมสามสามเหลี่ยมสามประสาน double Z โอเค ได้เลย <laughs> ได้เลย <laughs> รับได้ไหมเนี่ยโลโก้ หัดแห่งจิตวิญญาณ ฮึบ โอเคยังเหนียวอยู่ครับโกเรา สามเหลี่ยมสามประสาน double Z รู้สึกมันโอ้ยอะไรวะเนี่ยไทโยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ อย่า โอ้โห เทพสุริยาอพอลโลอย่างเท่ สัญชัยฟอร์ดโอ้โห โคตรเท่ โอ้ลาก่อนโล <laughs> หัตเทวะเอ็กด้วยไม่มีท่าไม่ตายแล้วครับ ลาก่อนหัตเทวะเอ็กซ์ เรียบร้อย อะไรวะ อุ้ย ยังไงดีวะ ถ้าสมมุติได้ยินเสียงอะไรตึงๆก็มันมีงานอะไรข้างๆแถวบ้านผมนะก็ นั่นแหละ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับผมมาเฮ้ยไทโยเหนื่อยเลยอ่ะดูดิแต่ว่าผมจะพยายามพูดแบบกลบเสียงแล้วกันนะครับโอเค มาซากุมะ ซากุมะยังไง ยังไง ยิงเลยแพนกวินของเรามา ฮึบ แพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งถ้าต้องห้ามเลยนะเนี่ยต้องเข้าแล้วป่ะ ฮึบ นี่แพนกวินแดงมาแล้วอย่างเท่เลยมาไอโกอีกแล้วเทพยักษ์กิกันเต้กิกันติกคือบอม เรียบร้อยรับท่าเพนกวินไม่อยู่เป็นไงเป็นไงล่ะ 4-1 โอ้เมื่อกี้ ไอ้ไทโยไม่อ่อนให้เราเลย โอ้อะไรวะ ไทโยแม่งโหดมาก มาผมจะพยายามพูดเรื่อยๆนะเพราะว่ากบเสียงไอ้งานข้างบ้านผมนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคเบิร์น ส่งให้เบิร์นนะปั๊บนี่เป็นไงไม่ใช่สับขาหลอกก็พุ่งชนได้หรอวะมา <laughs> ไม่มีท่าประสานนะผมลืมใส่ท่าประสาน มา Atomic Flare ย่าลุยเลย ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับผม มาล่างอวตารออกมาแล้วจังหวะนี้ยังไง Gigantic Bomb เฮ้ยรับได้เฉยมาหลออะไรตอนนี้เฮ้ยแต่มานาหมดแล้ว มานาหมดแล้วว่ะ ฮึบโอเคสวยสวยเลยมายังไงครับปั๊บส่งขึ้นไปโอ้ยยังโอ้โหหมดเวลาก่อนโอเคดีดี โอเคผมขอเปลี่ยนโกนะผมเพราะว่าวิดีโอของเราไม่ไหวแล้วนะ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมมา เปลี่ยนโกดีกว่า นี่เลยเรามีโกอยู่3คนน่ะดูดิเอนโดชิซุเกะโลโคโค่ ใครก็ได้อะตอนเนี้ยมา เราต้องเปลี่ยนโกนะเพราะว่าโลโคโค่เราไม่ไหวแล้วต้องเอาชิซุเกะเข้าเพราะว่าชิซุเกะน่าจะรับท่าของไทโยได้ ร่างอวตารแต่ผมว่าเมื่อกี้ถ้าโลโค่มีท่า3อ่ะคือ เหมือนจะรับไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า โลโค่มันยังกากอยู่นะ <laughs> มาปึ๊บ มันจะใช้ทำเนี่ยโอ้โหมันใช้สามเหลี่ยมสามประสาน double Z อีกแล้ว โอ้หยุดดี ตี โอ้ยิงซะไกลเลย <laughs> ยิงซะไกลเลยมาชิซุเกะเราไป อย่า ขัดมานสยบฟ้า ตี ไปส่งขึ้นไปคาเซมารุ ส่งให้ฟูบุคิได้ไหมเฮ้ยส่งให้คาเซมารุดีกว่าต้องให้คาเซมารุยิงครับ ชาร์จไว้ชาร์จไว้จนกว่าฟูบุคิจะมาเร็ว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 ฟูบุคิเดี๋ยวโดนแย่งเร็วเร็วฟูบุคิ คิโอเคคิคุงมาแล้วฮึบยิงเลยเดี๋ยวมาสไลด์ฟูบุคิเรา มา วายุสลาตัน อย่า เตะไปแล้ว ยังไงเข้าหรือเปล่าเอ้าไม่ใช่ท่าสองรับ กำแพงธรณี <laughs> โอเค ได้เข้าแล้วล่ะเอื้อเรียบร้อย เฮ้ยมาน้ำหมดแล้วเรายิงถล่มได้แล้ว <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ มา สวย ต้องพยายามพูดกบเสียงไว้กบเสียงโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอเตี้ยเฮ้ยมันเลี้ยงบอลไปโอ้โหเดี๋ยว มันเลี้ยงไปขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะเฮ้ยยูกิมุระอยากได้ว่ะเอ้า อ๋อลำหน้าโอเคนึกผมนึกว่าผมฟาวอะไรวะสวยคิโด <laughs> เยี่ยมไปเลยโอเค นี่ไอ้นี่โกงนะที่ผมสับขาหลอกไปมันโกงมากเลย ฮึบโอ้โหอะไรวะสับขาหลอกไม่ได้ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ยูกิมุระโอ้โห เฮ้ยผมบล็อกโอเคมันใช้ท่าสองยังดีอยู่ เอนทาโดบลิซาร์ด อันนี้ถ้ารุ่นพี่ฟูคีสอนมานะเอ้าไม่โดนอะไรวะ เฮ้ย รับไว้ชิซุเกะ ฮึบอย่ามัดลอยฟ้า นี่ เอ้ยเอ้าเข้าเฉย เดี๋ยว มันแรงขนาดนั้นเลยหรือ โอ้โห เดือดว่ะ <laughs> ทีมนี้เดือดมาก เฮ้ย ไปเอ้าทำไมเมาส์ผมเป็นอย่างนั้นล่ะมากาเซล มาเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าโอ้โห โอ้โหชิปหายแล้วเจริญละทีนี้โอเคมันยิงท่าสองอะนี่แหละลูกเตะที่เขาว่าโกงมาก ลูกเตะลวงตาถ้าเป็นในเรื่องนี้โกงมากเลยแต่เป็นในเกมนี่มันไม่ลวงตาให้นะดูดิ <laughs> ต้องรับไว้ชิซุเกะต้องรับได้ มา ท่ากระจอกกระจอก อย่า มัดลอยฟ้า เป็นไงรับได้ มองกันไม่ได้ฮะโอเคส่ง โอ้โห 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 ทีมนี้เดือดมาก อุ้ยไทโอโอเคไทโอไม่มีท่าไม้ตายอย่างดีอยู่มันมีแล้วชีพหายแล้วมันมีแล้ว <laughs> สกุมะ ส่งให้ใครเดียฟูโดแล้วกัน ฟูโดยิงไม่ได้ คาเซมารุอีกแล้วคาเซมารุใช้ไปแล้วอ่ะ โอเคเข้ามาทีมา ฮึบ เทพวายุเริงระบำ ชื่อท่าเท่มากเลยท่านี้บอกเลย ส่งให้คิโดครับ <coughs> เสียงแหบเลยเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยอยา สวยโทบิทากะโอ้โห สุดยอดนะสุดยอด มาโอ้ย อะไรวะเนี่ย มา ส่งให้คิโดครับผมเพนกวินอีกแล้วเหรอ <laughs> ได้จัดไปเลยต้องมาแล้วป่ะต้องมาแล้วป่ะต้องมาแล้วป่ะมา อย่าลุยเลยพวกเรา วีด <laughs> ต้องทำเสียงวีดด้วย เพนกวินจักรพรรดิที่3นี่ เฮ้ย เรียบร้อยลาก่อนนะมันยิงเราเข้าไป2ประตูอะอะไรวะ กิกติกป้อม เรียบร้อยท่านี้แรงมากอะเพนกวินเป็นท่าที่แรงที่ผายอะแต่เพนกวินไอ้จักรพรรดิที่2อะคือกากที่สุดแล้วเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นกวินอันไหนมันโหดที่สุดนะ น่าจะเป็นที่1มั้งเพราะว่าเป็นท่าต้องห้ามนะครับน่าจะแรงน่าดู ไม่แน่ใจเหมือนกันใครคอมเมนต์บอกด้วยนะ มา ทุกคน มาเร็ว ทับประสานอู้ <laughs> เลยวะเนี่ยโถ่เอ้ยพี่ไออัลโฟนี่ไม่มีท่าแล้วอ่ะอะไรวะ โดนแย่งอ่ะโอ้โหโดนแย่งอีกฮะ โอ้ยเอาทำไมคิโดผ่านอย่างนั้นแล้ว ฟูคีแย่งมาโทบิตากะแย่งมาโอ้โหไม่ได้ แย่งไม่ได้เลย นี่ชนเอาแล้วกันโอเค ส่งให้โอเคกาเซล มา กาเซลต้องยิงแล้ว ฮึบยิง มา ท่านี้ไม่ใช่ตั้งนาน อัคคีเยือกแข็งนี่ ท่านี้เท่นะท่านี้เท่แต่ไม่ได้ใช้ตั้งนาน <laughs> เอาออกไป ลาก่อนเทพยักษ์กิกันเต้กิกันติกบอม เรียบร้อยร่างอวตารก็ไม่อยู่เฮ้ยตอนแรกมันมานาหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> มันเพิ่มมาไวยังเลยอะ เลยวะ ไม่ยุติธรรมเลย โอ้ยไอเตี้ยไอเตี้ยอย่าใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโดนทโย โอ้โหท่าอะไรวะเนี่ย ดีฟสไลด์ <laughs> ล้างจาน แสงแดด โอ้โหยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยสไลด์ไม่ได้ ลงกดโอ้โหยิงท่าอะไรวะน่ะ โอ้ไซวินโดโอ้โหโคตรกากเลย <laughs> ยังไงก็รับได้อะท่าเนี้ยมายังไงก็รับได้ มาเลยแต่ชิซุเกะมานาจะหมดแล้วอะ ยังไงดีวะ มัดลอยฟ้า จ้านี่ไง รับได้นะ ใครดีใครดีใครดีส่งไปก่อนแล้วกันส่งไปโอ้โห ผมไม่สู้แล้วกันมันท่าสาม <laughs> โอ้ยังไงก็สู้ไม่ได้อะ โอ้โห เอ้ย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  เออมา ผมให้โอกาสมันยิงดีไหมเฮ้ยอยากลองดูอ่ะ ผมอยากลองให้มันยิงถ้าร่างอวตารดูอ่ะ เออ ให้ใครยิงร่างอวตารดีวะเนี่ย ไม่มีแต่หมดเวลาแล้วเอ้ยช่างมันแล้วกัน <laughs> เอ้ยอย่าพึ่งนี่มา โทบิตากะแยกมา คลื่นสูญญากาศ เรียบร้อย โอเค ปึ๊บโอเคครับฟูโดยิงไหมยิงก่อนจบไหมยิงไกลๆนี่แหละ มายิง <laughs> ท่าของซึรุงี้ด้วยนะนี่ <laughs> ก๊อปท่าเว้ยดิงมรณะจ้า ก๊อปท่าครับก๊อปท่า <laughs> เยี่ยม กำแพงธรณี ไม่น่าเข้าครับผม นี่ไงไม่เข้าจริงด้วยโอ้โหอะไรวะ เอ้ยหมดเวลาครับผมเย้ ในที่สุดเราก็ถล่มทีมที่มีไทโยอยู่ไม่รู้ชื่อทีมคืออะไรนะ <laughs> ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับผม คือผมไม่รู้จริงๆ <laughs> ว่ามันทีมมันชื่ออะไรนะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็อาจจะ งด ลงคลิปสักหน่อยนะครับผมสัก1 ถึง 2 วันแหละไม่นานมากอะไม่นานสุดก็3 วันอะ3 วันปุ๊บผมก็จะกลับมาลงประมาณนั้นโอเคไหมโอเคก็บอกไว้ก่อนนะเผื่อคนไม่รู้ บอกในคลิปเกมนี้ด้วยนะไม่ได้บอกในเกม Minecraft ด้วย Minecraft เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะเพราะว่าผมอยากเล่นเกมอื่นด้วยแล้วก็Minecraft นี่แบบหา add-on รีวิวไม่ได้อะแล้วก็หาคอนเทนต์ทำไม่ได้คือมีแต่คนบอกให้ทำ100 วันนะแต่ว่าก็อยากทำเหมือนกันแหละแต่ว่าคือด้วยความที่คอมกากนะแล้วก็ คือผมจะพยายามเก็บซื้อคอมก่อนนะครับผมแล้วค่อยคอมแบบคอมจริงๆอ่ะครบเซตเลยอ่ะนั่นแหละนะครับผมค่อยมาทำ100 วันที่หลังนะครับก็รอก่อนนะโอเค เย่ผ่านแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูตรงนี้ดิมันคืออะไรวะเฮ้ยโค้ชอาโฟดี้ โค้ชอาโฟดี้ครับผม ได้แล้วโอเค มา ตรงนี้คืออะไรวะ ตรงนี้มีทีมด้วยนะแล้วก็เป็นทีม <laughs> ทีม Fifth Sec เสียงแหบเลยเสียงลงทีม Fifth Sector นั่นแหละอันนี้คืออะไรวะ อ๋อโคงูเละเวอร์ชั่นโตนะเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันนะครับ โอ <laughs> เค เดี๋ยวผมมาทางนี้ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร โอ้ มินิเกมนะมินิเกมโอเค ครับผมก็ไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคสำหรับ part นี้ผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ